เมื่อวานนะ Fitch Rating มาแล้วนะฮะ downgrade โอ้โห ลดอันดับความน่าเชื่อถือของ US Long Term Rating ลงนะฮะ โอ้โห bond long term bond ครับ โดนลดความน่าเชื่อถือลงจากระดับAA plus เป็น AAA นะครับก็เรียกว่าเรื่องนี้นี่ทำให้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอย่างเจเน็ตเยเลนเต้นเลยนะ แล้วก็บอกว่า ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะกับ อะไรนะกับการตัดสินใจครั้งนี้ของ Fitch Rating นะครับไปลดความน่าเชื่อถือของประเทศเราได้อย่างไรนะฮะอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่า ตัว rating เองเขาต้องสร้างความน่าเชื่อถือนะเขาก็ไม่สนใจหรอกว่าหน้าอินหน้าพรหมนะถ้าเกิดในมุมของเขาเนี่ยมองว่ามันไม่ มันมีปัญหานะครับแล้ว credit rating มันตกต่ำเขาก็ลดอยู่ดีนะครับโดยที่เหตุผลที่ทางเขาเรียกว่าอะไร ทางเนี้ยให้ออกมานะครับก็มีทั้งหมด 3 ประการด้วยกันเนี่ยผมอ่านถึงตรงนี้มั้งเนี่ยอ่ะโอเค เรื่องของความเสื่อมถอยนะเขาบอกว่าเรื่องของความเสื่อมถอย ของระบบการเงินสหรัฐที่ดูจะมีปัญหานี่นะ fiscal system เนี่ยดูมีปัญหานะฮะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งเขาให้มา 3 เหตุผลนะว่าทำไมเขาถึงลด downgrade rating นะฮะอย่างที่ 2 ครับเขาบอกว่ามันคือเรื่องของนี่ฮะเรื่อง governance เลยฮะ deteriorate of standard of governance แหมพูดคำนี้นะมันเจ็บจี๊ดเลยนะฮะก็ deterioration เนี่ยก็คือความเสื่อมถอยหรือความนะทรุดโทรมนะของระบบธรรมาภิบาลนะถ้าแปลให้มันแบบเท่ๆหน่อย governance คือระบบธรรมาภิบาลนะครับระบบธรรมาภิบาลของสหรัฐอเมริกา ดูมีปัญหาประมาณนี้ดีกว่านะฮะดูว่ามันแบบ ผมก็พอเข้าใจนะคุณดูอย่างแกรี่เกนสเลอร์นะ ตะเกาะตะกะอะไรก็ไม่มีเลยนะ อย่างเงี้ยวันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวคิดว่ามันดูไม่ค่อยมีธรรมาภิบาลเท่าไหร่ <laughs> อ่ะก็ประมาณนั้นนี่ความเห็นส่วนตัวส่วนแฟนคลับแกรี่ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องว่ากันแต่ในนี้ดูจะไม่ค่อยมีแฟนคลับแกรี่เท่าไหร่นะฮะก็ ธรรมาภิบาลดูมีปัญหาจริงๆนะครับ standard ระดับมาตรฐานอะไรต่างๆนะครับพูดอย่างไปอย่าง เละตลอดนะฮะหลายเรื่องละนะครับก็ including fiscal นะครับและสุดท้ายเรื่องที่ 3 ที่ ตัว Fitch Rating เนี่ยตัดสินใจลดอันดับความน่าเชื่อถือเนี่ยก็คือเรื่องหนี้สินนะฮะ debt เนี่ยยังคงเติบโตกันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ดูไม่มีทีท่าว่าพี่แกจะยอมใช้หนี้หรือยังไงนะคือหนี้มันโตขึ้นเรื่อยๆมันไม่มีจังหวะหนี้ลดอะนะครับประเทศที่หรือประเทศก็เหมือนคนนะถึงจะเป็นคนที่ตัวใหญ่มากมีความน่าเชื่อถือมากเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยมากเท่าไหร่ก็ตาม คือ มันก็คือ ไม่สามารถจะกู้ไปได้เรื่อยๆนะคือคุณมีเครดิตดีไม่เถียงนะครับแต่ว่าถ้าคุณจะมีหนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆมันถึงมีจุดหนึ่งนะที่เขารู้สึกว่าเอ้ยเยอะไปแล้วหรือเปล่านะครับแล้วหนี้มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Credit Rating ก็เริ่มสะท้อนออกมาแล้วนะฮะประมาณนั้นนะฮะ สมแล้วที่จะเต้นฟังแล้วเจ็บ นะฮะก็ประมาณนั้นนะฮะก็เนี่ยสามเรื่องนะคุณเจเน็ตเยเลนก็ออกมาบอกว่าไม่เห็นด้วยนะฮะใช้คำว่า disagreement นะฮะ disagree with the decisions นะของตัว Fitch Rating นะครับ ก็ พูดยากนะฮะ เขาก็ทำหน้าที่ของเขานะผมก็ค่อนข้างเห็นเป็นทิศทางนั้นนะธรรมาภิบาลบางอย่างก็ดูด้อยๆไปหน่อยนะฮะก็แล้วก็ลดมาเหลือ AAA ก็โอเคไม่ได้ลดไป B อะไรซะหน่อยนี่นะฮะก็ยังพอได้อยู่ <laughs> แต่ก็เป็นหน้าที่ของเจเน็ตเยเลนนะต้องออกมาเต้นนิดหนึ่งนะเพราะว่า เธอ ดูเรื่องนี้โดยเฉพาะนะฮะอ่ะเดี๋ยวฟังนิดนึงก็ได้นะครับวิเคราะห์จากบูมเบิร์กนะฮะ
Is Fitch saying?
Fitch is saying I think most importantly, that they are concerned about the growing U.S. budget deficit. In fact, they see it getting higher and higher all the time, from about 3% of GDP up to over 6%. They're saying the rating downgrade reflects the expected fiscal deterioration over the next 3 years, a high and growing general government debt burden.
พูดเหมือนกันเลยนะครับ fiscal deterioration นะฮะก็คือเรื่องของการเงินที่มันแบบว่า เสื่อมถอยลงนะครับ แล้วเรื่องยังมีเมื่อกี้พูดถึงเรื่อง governance เห็นไหมครับ governance ก็คือยังธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการเนี่ยแย่ด้วยนะ
And of course, there's more to it than that. They are concerned about the erosion of governance
นะ the erosion of governance นะ
relative to the U.S.
erosion erosion แปลว่าสึกกร่อนนะความสึกกร่อนหรือความเสื่อมถอยนั่นแหละนะของระบบธรรมาภิบาล governance นะ
Double A and triple A rated peers over the last 2 decades. They're talking about the debt ceiling standoffs that have led to last-minute resolutions, all kinds of angst back and forth in Congress, and at times hit the markets.
Debt ceiling ก็มีปัญหา
So you can understand what they are talking about. And as Sherry just mentioned, the Treasury funding is one of the biggest things when it comes to government bond sales every quarter. The Treasury sells 3-year notes, 10-year notes, and 30-year bonds. The numbers have gotten bigger and bigger and bigger.
นี่ครับ
And I'm sure that even though Janet Yellen, as she says, doesn't agree, she can understand the concern of the market.
เจเน็ตเยเลน ออกมานะ I strongly disagree with Fitch Rating
She says she strongly disagrees with the Fitch decision. The change by Fitch announced today is arbitrary and based on outdated data. So she is, I guess,
อันนี้คือความกล่าวหาของทาง เจเน็ตเยเลนนะ บอกว่า Fitch เนี่ยใช้ข้อมูลเก่าๆนะไม่อัปเดตเลยในการมาประเมินสหรัฐอเมริกานะ outdated data นะครับ คือ ข้อมูลเก่าแล้วนะเอามาประเมินได้อย่างไรนะอะไรประมาณนี้ ก็ดูกันต่อไปฮะ <laughs> Fitch Rating decision ไม่เห็นด้วยนะไม่เห็นด้วย
Not in agreement about how much bigger the U.S. budget deficit has gotten. But back to the Treasury refunding, it was supposed to be around $773 billion. That's still a lot bigger than the refundings used to be. It came in at $1 trillion. So you can see that this Fitch rating corresponding with that, the timing doesn't seem to be accidental. And you can see now that Moody's is the only one of the three top rating agencies that maintains the triple A rating for the United States. So if it were not for the fact that Trump, <laughs> the big news we're coming up out on Donald Trump right now, I think that this rating announcement would be even that much more of a burden to the markets.
Moody ยังให้ Triple A อยู่นะ
But we're going to see how this unfolds in the Asia trade.
ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวเรื่องของ Fitch Rating นะครับ ก็downgrade เรียบร้อย